บักยักษ์ บักยักษ์ครับผม โอ้โห เต็มรอบอาญาครับพี่น้องเมือง เอา ใหญ่บ่ใหญ่ สวัสดีครับผมพี่น้องกลับมาเจอกันอีกแล้ว กับคลิปใส่แงบ น่าจะขวางคือเก่าละพี่น้อง <coughs> กบมันอยู่ทั้งโคก กบโคก โอ้มันแดง ปลาเข็ง นี่ ได้ปลาสับมาครับปลาเข็งมันตายครับผม ได้ปลาสับน้ำ ปลาสับอะไร ไม่เขาแบบใหญ่เลย พุ่นเขาสิไปลงไปพุ่น มองที่เขาใส่เบ็ดละ กบค่อยหลายแถวนี้ มาหกหลังครับผม ปลาเป็นไม่อยู่10 ตัว กบสิมีแต่อยู่แถวนี้ล่ะ หก ไปผีดีกว่า ที่ใส่กันง่ายๆพี่น้อง ง่ายนิดเดียว ปลาซับอัดเข้าไป ไม่ล็อกไว้ป่ะเนี่ย ไปครับผมลุย หลังสุดท้ายครับผม เหม็นมือ ใส่ปลานี่ละเหม็นมือ หมดแล้ว น้อง หลังหนึ่งอยู่หม่อง ทางขามพอดีเลย สมาลุ้นกันมื้อเช้า คือบอกคือติดตามกันเมื่อครับผม หกหลัง เหยื่อปลาเป็นบ่หลาย ผมเอามาขังไว้มันตายครับมันหนาว อากาศมันเย็น นี่เขา ถอกหมดแล้วล่ะ ให้หนีพ่อเกี้ยวเหรอ ให้หนีมาท่านพ่อเกี้ยว ไปพี่น้องเจอกันมื้อเช้า สอบทีมไว้นี่ นี่บ่เสียหรอก สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง ตีหาเครื่องได้ครับนี่ พามายำ อันนี้ครับ เงียบเขา หกหลัง หลังแรกก็เรียบร้อยเลยครับผม เขาพี่น้อง แม่กินเหยื่อจนอิ่ม กินเหยื่อบอกอย่างคัก หนึ่งแต้มครับ มืดจักหน่อยเลยครับผม มาแต่เช้า กบหลายอยู่นะผม ไฟบ่แจ้งปานใดครับ เอาไฟมาผิดอัน อู้เขาสู่อันครับ หลังนี้กับเขาพี่น้อง อู้ ในการครับผม มีแต่งามๆเลยนั่นเห็นไหม ตัวงามเลยครับ สองหลังสองแต้ม ไปกันต่อ โอ้หลังนี้ผาด หุยเขา นี่ก็เขา ตัวบ่ใหญ่ สาม สวย หลังหนึ่งอยู่นี่ ไฟกับเมดบาทนี่ โอ้หลังนี้ออกได้ เฮียกับบ่ยัง ออกได้ครับหลังนี้ โอ้ไฟกับบ่แจ้ง มา อีกสองหลังครับผม เรียบร้อยบักใหญ่ โอ้โห หลังนี้สองเลยพี่น้องครับ ไม่บักยัก บักยักครับผม โอ้โห เต็มรอบอาญาครับพี่น้องมึง เอา ใหญ่บ่ใหญ่ บักยักเลยครับผม ถือเบ็ดจังไรสิอยู่นี่ สองตัวเลยครับนี่ หลังหนึ่ง บ่เหลือ พี่น้อง โอ้โหเข่าคักเข่าเนี่ย พูดนะ กระปูกับเข่าหลังนี่ โอ้โห มึงไม่แบ่ง <laughs> เข่ามีแต่ตัวใหญ่เลย พี่น้อง มีแต่ของแท้บอกเลยครับผม แรงใส่อีก ใส่มันอยู่แถวนี้ล่ะ กบติดตัวใหญ่ปานนี้ มึง เดี๋ยวไปเทมึงครับแจ้ง เหมือนแล้วหกหลัง พลาดแค่หลังเดียวครับผม สุดยอด หนึ่ง บ่ได้ โอ้ยตัวใหญ่ สอง จะออกเหรอ อ่ะ สาม เอาถุงมาใส่กบได้เลย มันเต้นออก ใหญ่ครับตัวนี้ อู้ย หกแต้มครับ หกแต้ม
ไม่ใช่เลย
หน้าเข้าอ่ะ
กบมันก็มีแต่อยู่หันเพราะว่ามันขึ้นมาจากน้ำ
หกแต้ม ไม่เป็นโลเหมือนตัวนี้ เอา แจ๋ว